สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะคะ สี่หนึ่งเจ็ด รหัสด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปค่ะ ช่องทางการติดต่อให้ไว้แล้วด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้จะลงวันที่คืนวันที่ สิบหก มกรานะคะ ก็อันนี้นะคะร้านปิดสามวันเนาะ แล้วก็เราเริ่มส่งสินค้าเนี่ยวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกรานะคะ ส่งออกจากร้านนะคะ น่าจะถึงบ้านคุณแม่เนี่ยประมาณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ บอกไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าก็คือโทรมาสั่งได้เรื่อยๆค่ะ ตามนี้นะคะ งานตัวนี้ค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายนะคะ แบบเนี่ยคือไม่มีอะไรเลย แบบก็คือง่ายๆเลยคอกลมแขนกระบอก แต่มันสวยเด่นน่ารักตรงการตกแต่งแล้วก็ลวดลายงานปักนี่นะคะอ่ะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดงานแล้วก็สีเนาะเอ่อไซส์ค่ะตัวนี้นะคะเป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว อกเสื้อวัดช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้เนี่ยได้ สี่สิบสี่ นิ้ว คอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า นะคะประมาณนี้ใส่ได้นะคะ ก็ความยาวค่ะวัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วประมาณนั้นนะคะอ่ะกำลังดีค่ะอยู่ประมาณประมาณเออเลยสะโพกบนลงลงมานิดนึงเนาะประมาณครึ่งครึ่งสะโพกประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็ทีนี้ค่ะคุณแม่ขาราคาค่ะราคาตัวนี้นะคะไม่ได้แรงนะคะ เห็นลายปักเห็นการตกแต่งแบบเด่นๆสวยๆเยอะๆขนาดนี้คุณแม่อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถ้าโอนชำระเนี่ยจะส่งฟรีด้วยนะคะจะส่งฟรีไม่มีบวกแล้วนะแต่ถ้าเก็บปลายทางเนี่ยต้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่ะถ้าเก็บปลายทางนะคะบวก ห้าสิบ บาทนะคะถ้าชิ้นต่อไปบวกชิ้นละ สิบ บาทค่ะก็งานตัวนี้คุณแม่ขาได้งานผ้าฝ้ายนะคะเสื้อตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายผ้าจะเป็นผ้าตัวนี้นะคะผ้าฝ้ายก็คือดูแลรักษาง่ายรีดง่ายเนาะซักก็คือแบบง่ายดูแลรักษาง่ายแล้วก็คือมันก็ไม่ได้ยับง่ายด้วยนะคะยับแหละแต่ก็เนี่ยขยำแล้วก็ไม่ได้ยับง่ายขนาดลินินเนาะแล้วก็คือมีน้ำหนักหนาประมาณนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็ทีนี้ค่ะมันจะดู firm อยู่ทรงเนาะสำหรับตัวนี้มันมีมันมีความหนา มันมีความหนักกว่าลินินเนาะอันนี้จะคือดู firm อยู่ทรงกว่านะคะสำหรับงานตัวนี้ถ้าใครชอบเนื้อผ้าที่แน่นๆน่าจะชอบตัวนี้เลยนะคะงานตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคอกลมนะคะเป็นคอกลมแบบนี้เป็นคอกลมสวมหัวเลยนะคะไม่มีซิปไม่มีกระดุมอะไรทั้งนั้นนะคะข้างหลังแล้วก็แขนนะคะจะเป็นแขนกระบอกค่ะอันนี้คือเป็นแขนกระบอกทรงปกตินะไม่ได้ไม่ได้ปลายใหญ่ปลายบานนะคะอันนี้เป็นทรงปกตินะคะที่มีขนาดกำลังดีค่ะขนาดกำลังดีไม่ได้เล็กแบบเดฟเกินนะคะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินค่ะกำลังดีกำลังสวยนะคะความยาวอยู่ที่เลยข้อศอกลงมาค่ะอันนี้คือสามส่วนเลยนะคะทรงคือสุภาพเรียบร้อยมากๆแบบนี้ค่ะด้านข้างค่ะคุณแม่ค่ะก็คือจะผ่าสะโพกให้ด้วยนะคะทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะคะผ่าให้ด้วยเป็นงานสวมหัวลงมาเลยนะคะและก็ตัวนี้มีกระเป๋าให้ด้วยนะนะคะกระเป๋าอยู่ด้านขวามือค่ะกระเป๋าเรานอกจากจะสวยเก๋นะคะก็คือยังใช้งานได้จริงด้วยนะความลึกประมาณหนึ่งความกว้างประมาณหนึ่งเลยค่ะทีนี้คุณแม่ค่ะมาดูรายละเอียดงานตกแต่งที่น้ำส้มบอกว่าสวยกันบ้าง เอาสีไหนเอาสีนี้ดีกว่าเห็นชัดดีนะคะอ่ะทีนี้นะคะตรงเริ่มเลยตั้งแต่ประมาณตรงช่วงคอนะคะอันนี้ถ้าคือของจริงเนี่ยจะเห็นชัดเนาะเขาจะมีการเย็บเย็บเป็นเอ่อใช้ได้นะคะเย็บค่ะก็คือแต่งลวดลายนะคะตกแต่งเป็นเส้นนะคะเอ่อรอบคอเนาะให้รอบคอเลยประมาณห้าเส้นหกเส้นแบบนี้นะคะก็คือจะเห็นเป็นงานเย็บตกแต่งนะคะอันนี้นะคะเริ่มจากตรงคอก่อนเลยนะและทีนี้มาอ่าแขนนะคะอันนี้ให้ดูเนื้อผ้านะเนื้อผ้าเขาจะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะคะเนื้อผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายและผสมลินินเนาะมันจะมีความแบบมันจะไม่ได้สากขนาดเป็นฝ้ายปกติแต่มันก็ไม่ได้แบบบางและยับง่ายแบบลินินนะคะอันนี้คือฝ้ายกึ่งผสมลินินนะคะก็คือจะใส่แบบ ลื่นๆผิวเนาะแต่ก็คือมีน้ำหนักแบบฝ้ายนะคะแล้วก็ลื่นๆแบบลินินอันนี้คือข้อดีของเขาผสมกันเนาะด้านหลังนะคะก็คือจะเห็นไอ้ตรงนี้นะคะเห็นเห็นเย็บรอบคอตกแต่งนะคะเป็นเส้นๆรอบคอแบบนี้นะคะหกเส้นเนาะด้านหลังจะเห็นเป็นทรงเรียบๆแบบนี้เลยนะคะทีนี้ งานตัวเนี้ยมันสวยเก๋ตรงลายผ้าตกแต่งเนี่ยแหละนะคะสีพื้นเนี่ยก็คือจะสีตัวนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วแต่แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีเบจนะคะเป็นน้ำตาลเบจนะคะซึ่งเอามาเย็บเป็นสามเหลี่ยมนะคะเล่นสีแบบเนี้ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะด้านล่างแบบนี้แล้วก็ แล้วก็จะมีลายปักจะมีลายปักเป็นลายทุ่งดอกไม้แบบนี้นะคะเย็บปักระหว่างผ้าสองสีแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือตัวเสื้อเนี่ยต้องบอกว่าต้องเรียกว่าเป็นเสื้อสีทูโทนเนาะเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเขียวกับเบจอย่างเนี้ยก็เป็นกลมกับเบจนะคะแล้วก็คือลายปักก็คือปักปักทับระหว่างสองชิ้นแบบนี้นะคะได้ลายปักเป็นลายเดียวกันสีเดียวกันนะคะก็คือน้องจะเป็นลายแบบทุ่งดอกไม้แบบนี้นะคะมีกิ่งมีก้านมีใบมีดอกนะคะลายสวยงามมากน่ารักนะคะตรงชายเสื้อค่ะก็คือมีเย็บเดินเส้นให้ด้วยนะคะอย่างที่เห็นอันนี้นะคะ เน้นความแบบเรียบร้อยสวยเก๋ค่ะคุณแม่ขาแล้วก็ อันนี้เย็บเย็บคือเดินเส้นแบบเย็บทั้งคู่สองฝั่งอันนี้นะคะแต่พออันนี้เขาใช้ด้ายน้ำเงินเนาะพออันนี้มันก็จะเห็นแต่ฝั่งนี้คือของจริงก็มีนะแต่ว่าอันนี้มันจะชัดกว่าอย่างนี้นะคะนี่อันนี้คืองานน้องสวยน่ารักลายมันเด่นมากๆนะคะทีนี้มาดูสีทั้งหมดบ้างนะคะสีที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปจะเป็นสีเขียวนะคะตัวนี้จะเป็นเขียวที่แบบว่าไม่เข้มไม่อ่อนเขียวก็คือเห็นที่เห็นคลิปเป็นไงก็คือเขียวอันนั้นเลยนะคะนิยามไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเรียกว่าเขียวอะไรน่าจะเป็นคล้ายๆกับ เขียวอะไรดีนะเขียวคุณแม่มันไม่ได้เข้มไม่ได้อ่อนนะคะเป็นเขียวประมาณนี้เขียวสวยเขียวเก๋มากน่าจะแบบไม่ใช่น้ำทะเลนะน้ำส้มว่าสำหรับตัวนี้นะคะดูได้จากในรูปไปคลิปในกล้องได้เลยนะคะเขียวสวยมากตัวนี้นะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสีกรมค่ะนี่นะคะลายน่ารักบอกแล้วนะคะอ่าสีต่อไปจะเป็นชมพูค่ะชมพูตัดเบจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูเนาะแล้วก็ชมพูเออเหลืองเหลืองตัดเบจนะคะอันนี้เป็นเหลืองกล้วยเนาะเป็นสีใหม่ของปีนี้อย่างที่บอกค่ะแล้วก็สีนี้อ้ายน้ำตาลตัดเบจนะน้องก็จะมีความคุมโทนนะคะเก๋ๆแบบนี้นะคะเนี่ยมันเป็นเสื้อสีทูโทนเนาะเขียวเบจน้ำตาลเบจกลมเบจนะคะ เหลืองตัดเบจเดี๋ยวจะโชว์นิดนึงอ่ะเหลืองตัดเบจเนาะแล้วก็ ชมพูตัดเบจนะคะแบบนี้สวยน่ารักมากนะคะใส่สบายด้วยนะคะไซส์กำลังดีด้วยไซส์สี่สิบสี่นะคะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะเป็น free size สี่สิบสี่เดี๋ยวเราส้มไปเปลี่ยนสีที่เหลือให้เลือกค่ะอันนี้ดูสีเขียวนะสีเขียวนี่สวยอะส้มชอบมากเลยสดใสนะคะนี่เขียวค่ะ รหัสสี่หนึ่งเจ็ดนะคะสั่งสีนี้สั่งสีกรมค่ะคุณแม่ขาเป็นสีกรมนะคะอันนี้เป็นน้ำเงินเข้มนะคะดูสวยมากเพราะว่าสีเขาจะตัดกันและคือมันตัดกันออกมาแล้วลงตัวแบบนี้เลยคุณแม่อันนี้ก็สวยสวยทุกสีเลยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้มีห้าสีค่ะคุณแม่ขาแล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปมันเป็นคล้ายๆกับเหมือนเป็นฝ้ายผสมลินินเนาะดึงข้อดีของทั้งฝ้ายและลินินผสมกันค่ะเขาจะดูแบบลื่นๆแบบลินินนะคะดูเรียบๆลื่นๆแบบลินินแล้วก็มีน้ำหนักแบบฝ้ายนะคะแล้วก็แบบว่าไม่ได้ยับยากแบบลินินด้วยนะคะในราคาแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่ได้เสื้อลายปักแบบสวยๆนะคะเล่น detail งานสี two-tone แบบนี้นะคะเป็น free size นะอกเสื้อสี่สิบสี่นิ้วค่ะอันนี้สีกรมค่ะ ด้านหน้านะคะด้านหลังค่ะ รหัสสี่ร้อยสิบเจ็ดนะคะสีชมพูค่ะชมพูตัวนี้นะคะเป็นชมพูกำลังดีกำลังกลางๆเนาะไม่ได้อ่อนมากไม่ได้เข้มมากไม่อ่อนไม่เข้มนะคะเป็นชมพูที่มีสีชัดประมาณนึงแล้วก็ไม่ได้ไปทางส้มหรือไม่ได้ไปทางม่วงนะคะเป็นชมพูกลางๆแบบนี้เป็นชมพูเลยนะคะแล้วก็ใส่ออกมาแล้วเด่นเนาะน่ารักเลยค่ะตัวนี้อ่ะนี่นะคะชมพูเบจนะคะและก็น้องดอกไม้นะคะด้านหน้าคุณแม่จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะด้านข้างก็จะเห็นเป็นสีเก๋ๆแบบนี้นะคะฝั่งนี้มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สีชมพูค่ะ สี่ร้อยสิบเจ็ดนะคะและก็ตัวนี้เป็นสีเหลืองค่ะเป็นเหลืองเฉดใหม่ของปีนี้นะคะนั่นก็คือเฉดประมาณเหลืองกล้วยค่ะประมาณเหลืองกล้วยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยพอใส่ถ่ายรูปเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่ามันเด่นเนาะมันขับผิวเนาะผิวดูสว่างมากๆนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็นี่ค่ะอ่ะเป็น two-tone เนาะเป็นเหลืองตัดกับเบจน้ำตาลนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ลายปักก็คือจะเหมือนกันทุกอันนะจะเป็นลายดอกไม้นะคะก็เป็นสีสัน colorful แบบนี้นะคะใส่แล้วเป็นไงคะคุณแม่ดูสว่างสดใสน่ารักนะคะสีนี้ห้าสีของรุ่นนี้คือน่ารักทั้งหมดเลยแล้วแต่ชอบเลยเนาะถ้าใครชอบก็สั่งไปเลยสองตัวสามตัวค่ะมันสวยลายมันน่ารักค่ะอันนี้นะคะเหลืองกล้วยนะคะ นี่ค่ะ สี่ร้อยสิบเจ็ดค่ะสีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลประมาณน้ำตาลเข้มเนาะแล้วตัดกับเบจน้ำตาลนะคะสีก็จะตัดกันโชะแบบนี้แต่ว่าคือมันโทนเดียวกันตัวนี้ก็คือลายมันจะแบบคลาสสิกเก๋ๆแบบนี้นะคะบอกแล้วใส่ให้ดูครบแล้วทั้งห้าสีบอกแล้วว่ามันรุ่นนี้ใส่แล้วขึ้นจริงๆตอนแรกชูยกชูเฉยๆก็เอ๊ะแบบมันธรรมดาจังเลยเนาะเป็นไงคะพอใส่ออกมาแล้วสวยนะขึ้นนะนะคะสวยจริงๆนะคะรุ่นนี้นะคะเนี่ยใส่สบายด้วยคุณแม่ค่ะ คือสวยทุกสีนะคะบอกเลยถ้าโทรมาแล้วบอกว่าให้ช่วยตัดสินใจให้ อย่านะ เพราะว่าน้ำส้มชอบทุกสีเลย <laughs> พูดจริงๆนะคะ ดูได้จากในคลิปในกล้องเลย ใส่แล้วขึ้นทุกสีคุณแม่คะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อันนี้สีน้ำตาลนะ เป็นน้ำตาลเข้มค่ะ อันนี้เป็นเบจน้ำตาลค่ะ อ่ะ ก็จะตัดกันมาประมาณนี้ แบบนี้นะคะ นี่ ราคานะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจัดส่งฟรีค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวที่สอง ตัวที่สาม บวกตัวละ สิบ บาทไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ อ่ะส่งสินค้าวันเสาร์นะคะ ส่งสินค้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ มกรานะคะ ก็ร้านหยุด สาม วันนะคะ แต่ก็คือโทรมาสั่งของได้ ไลน์มาสั่งของได้ค่ะ ตามนี้นะคะ ฝากรุ่น สี่หนึ่งเจ็ด ไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ